สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพจ YouTube รวมถึง Facebook ครับ modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับถล่มเอาชนะโออิตะตีนิด้าไป5-1 นาโกย่าแกมปัสเอาชนะด้านโชนันเบเมเล่ไป1-0 คาชิมะแอตเลอร์ครับเอาชนะโตโกชิมะวอติสไป3-0 อาวิป้าฟุกุโอกะครับเอาชนะเซโซโอซาก้าไป2-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับ 1 เป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ครับแข่งไปแล้ว24 นัดมี62 แต้มตามมาด้วยอันดับ 2 โยโกฮาม่ามารินอสครับ24 นัด56 แต้มอันดับที่ 3 คาชิมะแอตเลอร์24 นัด41 แต้มอันดับที่ 4 ซากันโตซู24 นัด41 แต้มอันดับที่ 5 วิโซโกเบ23 นัด41 แต้มอันดับที่ 6 นาโกย่าแกมปัส24 นัด40 แต้มอันดับที่ 7 ครับโอวะเรดไดมอนด์24 นัด38 แต้ม อันดับที่ 8 นะครับคอนโซเล่ซัปโปโร23 นัด35 แต้ม อันดับที่ 9 FC โตเกียว24 นัด35 แต้ม อันดับที่ 10 อาวิป้าฟุกุโอกะครับ24 นัด33 แต้ม อันดับที่ 11 ครับซานเฟโรชิมาครับ23 นัด31 แต้มอันดับ 12 กัมบะโอซาก้า24 นัด29 แต้มอันดับ 13 เซโซโอซาก้า23 นัด27 แต้ม อันดับที่ 14 ชิมิสุเอสพัท24 นัด24 แต้มอันดับที่ 15 คาชิวะเรโซครับ24 นัด24 แต้ม อันดับที่ 16 โตโกชิมะวอติสครับ24 นัด23 แต้มอันดับ 17 ครับโชนันเบเมเล่ครับ24 นัด21 แต้มอันดับ 18 ครับเวกัสเซนไดครับ24 นัดมี 19 แต้มอันดับที่ 19 โอตาตีนิด้า24 นัด 16 แต้มและอันดับที่ 20 ครับโยโกฮาม่า FC ครับ24 นัดมี 15 แต้ม มาดูในฝั่งของฟุตบอลเคลีกกันบ้างนะครับ ชอนบุกฮุนไดครับเอาชนะด้าน FC โซไป3-2 โปฮังสติลเลอร์เอาชนะชูวอนซิตี้ไป3-1 กวางจู FC เอาชนะอินชอนยูไนเต็ดไป1-0 อันซานมูกุฮาวาครับพ่ายกับทางด้านซานซุงซัมมูฟินิกไป1-2 และทางด้านของอันซานกินเนอร์นะครับพ่ายกับทางด้านเทจอนซิติเซนไป0-2 เรามาดูในส่วนของผลฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกกันบ้างครับชางชุนยาไถ่ครับเอาชนะต้าเหลียนยีฟ่านไป3-1 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับปักกิ่งกัวอันครับเอาชนะเซี่ยงไฮ้เสินหัวไป4-2 อูหันซอครับเสมอกับเหอเป่ยไชน่าฟอร์จูนไป1-1 และทางด้านเซี่ยงไฮ้อีสเอเชียครับเอาชนะทางด้านของเทียจินเทนด้าไป5-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 กันบ้างนะครับไวเดอร์เบเมนพ่ายกับทางด้านพาเดอร์บอลไป1-4 ดามสตัดถล่มเอาชนะอิงโกสตัดไป6-1 และไฮเดนไฮม์ครับเสมอกับฮันซ่ารอสต็อกไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับนิวคาสเซิลพ่ายกับทางด้านเวสต์แฮมไป2-4 สเปอร์เอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแข่งไปแล้ว1นัดมี3แต้มตามมาด้วยอันดับ2ครับเชลซี1นัดมี3แต้มอันดับที่3ลิเวอร์พูล1นัด3แต้มอันดับที่4เวสต์แฮม1นัด3แต้มอันดับที่5เอเวอร์ตัน1นัด3แต้มอันดับที่6แบรนท์ฟอร์ด1นัด3แต้มอันดับที่7วัตฟอร์ด1นัด3แต้มอันดับที่8ไบรตัน1นัด3แต้มอันดับที่9เลสเตอร์1นัด3แต้มอันดับที่10สเปอร์1นัดมี3แต้ม ในอันดับที่11ครับแอสตันวิลล่า1นัดยังไม่มีแต้มอันดับที่12เบอร์ลี่1นัดยังไม่มีแต้มอันดับ13แมนเชสเตอร์ซิตี้1นัดยังไม่มีแต้มอันดับ14วูฟแฮมตัน1นัดยังไม่มีแต้ม อันดับ15นิวคาสเซิลครับ1นัดยังไม่มีแต้มอันดับ16เซาท์แฮมป์ตัน1นัดยังไม่มีแต้ม อันดับ17อาร์เซนอล1นัดยังไม่มีแต้มอันดับ18คริสตัลพาเลซ1นัดยังไม่มีแต้ม อันดับที่19นอริชซิตี้ครับ1นัดยังไม่มีแต้มและอันดับบ๊วยครับ ทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับ1นัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับไมน์05เอาชนะไลซิกไป1-0 โคโลนเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป3-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับ1เป็นสตุตการ์ดครับ1นัดมี3แต้มอันดับ2ฮอฟเฟนไฮม์1นัด3แต้มอันดับ3โบรุสเซียดอร์ทมุนด์1นัด3แต้มอันดับที่4โคโลน1นัด3แต้มอันดับที่5ไมน์ครับ1นัด3แต้มอันดับ16ครับเวิร์บวก1นัดมี3แต้มอันดับที่7เลเวอร์คูเซ่น1นัดมี1แต้มอันดับที่8ไบเยิร์นมิวนิก1นัด1แต้มอันดับที่9กัตบัก1นัด1แต้มอันดับที่10ยูเนียนเบอร์ลิน1นัดมี1แต้ม อันดับที่11อาร์เมเนียบิเลเฟลครับ1นัด1แต้มอันดับ12ไฟบวก1นัดมี1แต้ม อันดับ13โบคุม1นัดยังไม่มีแต้มอันดับ14ไลซิก1นัดยังไม่มีแต้มอันดับ15แฮร์ธ่าเบอร์ลิน1นัดยังไม่มีแต้มอันดับ16ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต1นัดยังไม่มีแต้ม อันดับ17กอยเทอร์เฟิร์ส1นัดยังไม่มีแต้มและอันดับบ๊วยครับออบวกครับ1นัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับอองเช่เอาชนะลียงไป3-0 แบสเสมอกับแลนไป1-1 แลงเสมอกับมองโกเลียไป3-3 น้องเอาชนะเม็ดไป2-0 เกมมองฟูดครับเอาชนะทัวร์ไป 2-0 ลองเสมอกับแซงอีเตียนไป 2-2 และโอลิมปิกมักเซครับเสมอกับบอกโดไป2-2 สรุปตารางคะแนนสำหรับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับ อันดับ 1 เป็นองเช่ครับ 2 นัดมี 6 แต้ม อันดับ 2 เกมมองฟูดนะครับ 2 นัดมี 6 แต้ม อันดับ 3 เปเช่ 2 นัดมี 6 แต้ม อันดับที่ 4 นีส 2 นัด 4 แต้ม อันดับที่ 5 น้อง 2 นัด 4 แต้ม อันดับที่ 6 มักเซ 2 นัด 4 แต้ม อันดับที่ 7 ลอริยอง 2 นัด 4 แต้ม อันดับที่ 8 เซงเอเตียน 2 นัด 2 แต้ม อันดับที่ 9 ล้องครับ 2 นัด 2 แต้ม อันดับที่ 10 แลง 2 นัดมี 2 แต้ม อันดับ 11 ครับแบท 2 นัดมี 2 แต้ม อันดับ 12 แลน 2 นัดมี 2 แต้ม อันดับ 13 มงปริเย่ 2 นัด 1 แต้ม อันดับ 14 โมนาโก 2 นัด 1 แต้ม อันดับที่ 15 เมตร 2 นัด 1 แต้ม อันดับ 16 บอกโด 2 นัด 1 แต้ม อันดับ 17 โอลิมปิกลียงครับ 2 นัดมี 1 แต้ม อันดับ 18 ลิวครับแชมป์เก่าครับ 2 นัดมี 1 แต้ม อันดับ 19 ทัวร์ครับ 2 นัดยังไม่มีแต้ม และอันดับที่ 20 ครับบวยครับสตาร์บุก 2 นัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลออสเวคานสวีเดนกันบ้างนะครับ มอนบี้ครับพ่ายกับทางด้านเยอร์กาเดนไป0-1 เดกอฟอร์ดเอาชนะทางด้านอังเคนไป3-0 ออเตอร์ซุนครับพ่ายกับทางด้านนอตโคปิงไป1-2 และทางด้านฮัมมาบี้ครับพ่ายกับทางด้านเอฟบอกไป0-2 สำหรับผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ เซลตาบิโกเอาชนะพ่ายกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดไป1-2 บาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลโซซิดัดไป4-2 ส่วนคู่ที่ยังไม่แข่งไม่จบตอนนี้นะครับกำลังเข้าสู่ช่วง ท้ายเกมแล้วนะครับเซบีย่ายังนำทางด้านของราโยบาเยกาโนอยู่1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเดนมาร์กกันบ้างนะครับ โอเดนเซ่เสมอซิงบอกไป1-1 อาฮูดครับพ่ายกับทางด้านโคปาเอนเกนไป1-3 ลีกนอร์เวย์ครับลิตลี่สตอมครับพ่ายกับทางด้านโบโดกิมไป0-1 ยอร์ดาเลนพ่ายกับทางด้านโรเซนบอกไป1-2 ออสบีเคเอาชนะทางด้านอัลเกซุนไป4-2 ทอมโซเสมอวาเลนกาไป1-1 และทางด้านไวกิ้งครับเอาชนะทางด้านโมนไป3-2 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นบานครับเอาชนะด้านของซานเดยอสไป3-2 <coughs> ขอโทษนะครับ ในส่วนของลีกสวีเดนครับ เลโคนาเอาชนะทางด้านของวัตเทลาสไป1-0 เทคเลบอกครับเอาชนะทางด้านของ GIAS ไป1-0 วาซาลุนนะครับเอาชนะทางด้านของฟังเคนเบิร์กไป3-1 ในส่วนของลีกฟินแลนด์นะครับเฮลซิงกิเอาชนะมารีฮามไป1-0 คูพีเอสนะครับเอาชนะทางด้านของคอสกาไป4-0 มาดูในส่วนของลีกเบลเยียมกันบ้างครับเบียร์ช็อตพ่ายกับทางด้านสตองดารีอาร์ตไป0-1 เกนเอาชนะด้านของเมซาเลนไป2-0 บูธครับพ่ายกับทางด้านอันเดอร์เลตไป1-2 ส่วนอีกคู่หนึ่งวันนั้นวาเลนเกมครับพ่ายกับทางด้านขับบูธไป0-4 ในส่วนของลีกออสเตรียครับ ออสเตรียเวียนนาเสมอกับทางด้านของออสเตรียเคเลนเจฟานไป1-1 LA เคลินนะครับพ่ายกับทางด้านสตอมการ์ดนะครับไป1-3 SCR อัทัดนะครับเอาชนะทางด้านราปิดเวียนนาไป2-1สำหรับลีกออสเตรียนั้นแข่งไปแล้วเมื่อวานนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยเนื่องจาก ทางเพจนะครับเขาไม่ได้อัปเดตล่าสุดให้นะครับก็เลยเอามาลงให้อีกวันนี้นะครับ ในส่วนของลีกรัสเซียครับโลโคโมทีฟมอสโกเสมอเซนิเซนไป1-1คาสโนดาเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลทูล่าไป3-2 รูบินคาซานเสมอกับทางด้านของโซเวียตอฟไป1-1สำหรับลีกยูเครนนะครับ <coughs> โคลอสเสมอกับทางด้าน FC ลูกไป1-1 FC ลาวีครับเสมอกับทางด้านของโอเล็กซานเดียไป1-1สำหรับลีกโปแลนด์ครับคู่ที่เลื่อนการแข่งขันนะครับมี1คู่ลาคุปนะครับกับทางด้านลาโดเมียนะครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับส่วนทางด้านของสลาวอคราฟนะครับเสมอกับทางด้านของโกนิกเลสนาไป 0-0 และทางด้านของลูบินครับเอาชนะทางด้านของโปกอนเซซินไป2-0 ในส่วนของโปรแกรมฟุตบอลที่แข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีฟุตบอลเดนมาร์กนะครับ1คู่คู่ระหว่างเวลเจลกับทางด้านอันบอกครับคู่นี้แข่งเวลาเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ในส่วนของโปรตุเกสครับก็จะมีในส่วนของบาวิสตาพบกับกอสเดอฟาเรล่านะครับเวลา 01:00 เบเลนินนะครับจะพบกับมาริติโมครับเวลา ตี 35ส่วนลีกสวีเดนนะครับก็มี2คู่ครับ โดยทั้ง2คู่นั้นจะเตะพร้อมกันครับเวลาเที่ยงคืนครับซิริอุสจะพบกับ AIK โซนาครับและทางด้านของวันเบิร์กครับจะพบกับโอเลโบ ในส่วนของลาลิก้าสเปนครับก็จะมี2คู่ครับบียาร์เรอัลนะครับจะพบกับทางด้านกานาดานะครับเตะเวลา 01:00 และเอลเช่จะพบกับแอตเลติกบิลเบาครับเวลา ตี 3ในส่วนของลีกเดอร์ของฝรั่งเศสมี1คู่ครับปารีส FC จะพบกับโอแซครับเวลา ตี 1:45 ลีกเนเธอร์แลนด์นะครับก็จะมีอาแจกเยาวชนครับพบกับดอสเดสเวลา 01:00 และ PSV เยาวชนจะพบกับเดนบอร์ดนะครับเวลา 01:00 เช่นกันนะครับ ในส่วนของเซกุนด้าลีกาสเปนนะครับมาลาก้าจะพบกับมิลันเดสครับเวลา 01:00 กาตาเคนาจะพบกับทางด้านอามาเรียครับเวลา ตี 3 ในส่วนของโคปาอิตาเลียนะครับ คู่แรกจะเตะเวลา 4 ทุ่ม 45 โคโตเน่จะพบกับเบสชาครับ หลังจากนั้นโบโลญญาจะพบกับเตนาน่านะครับ เวลา 5 ทุ่ม ส่วนซาไลนิเตน่านะครับกับเลจิน่าคู่นี้เตะเวลาตี 1:45 และทางด้านของซัมโดเรียจะพบกับทางด้านของอเลสซานเดียครับ เวลาตี 2โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากก็ยังเป็นหวัดนะครับ แล้วก็บางช่วงก็อาจจะ <coughs> มีไอบ้างนะครับ มีหลุด เงียบไปบ้างนะครับ ก็คือเหมือน ผมกลืนน้ำลายนะครับ ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยครับ ก็เลยมีพูดติดๆขัดๆนะครับ ยังไงต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ โอเคนะครับผม ยังไงวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ